มันเกือบ
สวัสดีตอนเช้าไอ้พวกเหี้ย
ตุ่มเปี้ยตุ่มเป้อ
เนี่ย คลิป ROV ตุเปียตุเปอร์เวอร์ชันสองสองนะครับ อ่ะ กดแล้ว เดี๋ยวก่อน กูกำลังอัดไอ้เหี้ย มาครับ
เอออัดคลิปอาวีตุ่มเปี้ยตุ่มเป้อไอ้อะ
อย่าเล่น เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
กำลังอัดเนี่ย
แรงเหรอ
เดี๋ยวกูเพิ่นบอแมน
ธรรมดา สองสอง
มันไม่แรงอ่ะ
กูขี้เกียจอัดไอ้เหี้ย อัดแล้วกูดวงตกไอ้สัตว์
อันนั้นโดนตบไปเลย
ถ้าเกิดอ่านมันจะแหลกขึ้นมันเลยเล่นยาก
เออ
กูเขาเล่นแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นได้
มาแล้วนะครับนี่ นะครับ อยากอยากเล่นอันนี้ดิ ลองเล่นอาญาอันนี้ดิ
กดไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงเล่นอ่า อาญากายภาพอะไอ้เหี้ยออกแบบ อะไรวะรูนดูดเลือดอะ
โอ้ไม่เท่ากู เมื่อวานนะ
รูนดูดเลือดอะไอ้เหี้ย
นาตายาเอ้ยอายาใส่เขียวอะ
ไอ้เหี้ย
อายาใส่เขียวอะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรสมุนไพรไอ้สัส
ไอ้เนี่ยสายเขียว
สมุนไพรใบเขียวไอ้เหี้ย
สมุดเวทหกอันนะอายาใส่
โอ้โห
ที่นี่แม่งใส่เขียวหมดเลย
กูซื้อทอนได้ปะไอ้ค่ะ
เหี้ย
มีตังค์เหรอ
เหี้ย ตาแดง
ตอนนี้เงินเหลือสอง
เฮ้ย
ร้อย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวกูเอารูปที่กูอ่ะเอาแป้งมาปะจมูกให้ดู
โอ้โห
แป้งประแป้งประอะ คลิปนี้มึงอัดกี่นาที
เนี่ย
ใช่อ่ะเชี่ยกูโดนอลิสแน่เลย
อายาสายเขียว อายาสายเขียว
ไม่รู้
ดีนะกูไม่หยิบฟอร์เรนมาเนี่ย
เอาอีก กูเอาอีกเอาอายาสายเขียวอีก
ไม่งั้นโดนกูกินแน่
อ่ะ
โชคดีหยิบเลีย
เหี้ย
อายาสายเขียวมึนมึนยายอะ
น่า เชี่ยมึงว่าเลียน่าป่า
อยู่ดีกับว่าเนี่ยสายเขียวมึงอ่ะ
มา
นี่นะไม่รู้
เออออกเวทงานอะไรที่หายแล้ว
แต่ลองลองไปลองเซตไอไออาญามา
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรกูจะให้มึงดูช่องกูไอ้เหี้ย
หนึ่งสาม
โอ้ยคาริหายเลยเหรอ
เลิศดิอาวีตุ่มเปรี้ยตุ่มเปรี้ย
จะหนึ่งสามกับ
กูไม่อยู่กับมึงอ่ะอันตรายอ่ะ
กระหลอก
เนี่ย
โดนแทงกระทืบ
เนี่ยตาย
ระวังนะครับ
กระลอกโดนคน
อาริสตัวนี้
โดนคน
อาริสตัวนี้สายเขียว
อายาสายเขียว มีพลังเลยอ่ะ
เนี่ยรู้สึกมีพลังครับเนี่ยตุ่มเปี้ยตุ่มเปื้อครับ
มึงไม่ออกของ
มันไม่แหลก
ถ้าไม่ตายกูตุ่มเปรี้ยตุ่มเปรี้ย
นาโนนาโน อย่าถ้าอาญา วี เอส โซโล่มีมีควายเหยียบกระหลอก
เนี่ยครับตายอ่ะเละเลยอ่ะ
เออ
เละ
ตัวตัวเละเลยอ่ะ
เฮ้ยอายะครับ
พ่อ
เฮ้ยอยากเอาปืนยิงหมาไว้เลย
มึงก็เข้ามามึงอยากเอาปืนยิงหมามึงก็เข้ามา
เฮ้ยไอไอคนไอคน
เนี่ย
อย่ามาเป็นหนุ่มใจซ้ำข้าหมาแก่ดิ
ไอคนใจสั่น
เนี่ยคนใจซ้ำต่อยหมาไอ้เหี้ย
หมาแก่
คนใจซ้ำต่อยหมาไอ้สัส
ไอ้ที่เนี่ยคนใจซ้ำต่อยหมาอ่ะ
เอาดิกูอายาห้ามาด้วย
มึงเป็นคนจีนเปล่าวะไอ้เหี้ย
ปลาหายอ่ะ
อาญาใหญ่ห้าหกไอ้สัสอาญาห้าหกไอ้เหี้ย
นี่แม่งชอบแดกหมาไอ้สัส
อายาห้าหก
ลุมกระทืบหมามึงแดกกระรอกบ้างก็ได้นะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเออ
กระรอกไม่อร่อยเท่าหมาไอ้เหี้ย
มากูเนี่ยกระลอกเองอะ
พูดอะพูดเลยให้พี่เขา
กระรอกแม่งไม่อร่อยเท่าหมาเว้ย
ก็ไม่ยอมส่ง
หมาอร่อยกว่าไอ้สัสเนื้อมันเนื้อไก่ไอ้เหี้ย
โลกเนื้อน้อยอ่ะ
เออกระรอกแม่งเนื้อน้อยอ่ะปิ้งไม่อร่อยไอ้เหี้ย
คนบ้าเฮียพวกมึงแม่ง
เนี่ยคนเขมรเนี่ยเหี้ยแดกหมา ไอ้เหี้ยคนเขมรเนี่ยสัส
ซื้อน้ำดิ
ไปไกลๆตัวกูเหี้ยกระลอกเวน
กันหลอก
ไอ้กระลอกเว
โคใจซ้ำไอ้เหี้ยโคใจซ้ำไอ้สัตว์โคใจซ้ำ
ไอ้ควาย ไอ้เชี่ยกระลอกโง่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยอาเรียบร้อยไอ้สัตว์กระลอกงูไอ้เหี้ย
เชี่ยกระลอกโง่กูบอกแล้วกระลอก
มีคนเริ่ม
แม่เนี่ยบอกว่า
โง่ไอ้
โอ้ย
ไม่กิน
เหี้ย
หมาแล้ว
กระรอกละ
ไอ้เหี้ย
เด็ก
เหี้ยอะไร
ไป
เด็กสิบสองขวบแดกกระลอกไอ้เหี้ย
แต่ก็เกิด เล่นทอนดีกว่า
เชี่ย
โอ้ยเหี้ย แค่กูเปิดคลิปมาแม่งก็คุยอะไรแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ
แฮร์รี่ เฮ้ยดีๆหน่อย้คลิปเนี่ยต้อง
ย
first impression ที่ดี
เนี่ยมีแว่นดำไหมเดี๋ยวกูจะเอาไปใส่ปกคลิป
แว่นดำ นี่ไงแว่นดำเนี่ย
แว่นดำคุยอะไรสัตว์คนละแว่นดำไอ้เหี้ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยครึ่งหลอดนะเว้ยครึ่งหลอดนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกระลอกไอ้สัตว์
มึงจะเป็นบาดพยักตายเหี้ยตาย
เนี่ยบาดพยัก
เหี้ยบาดทะยักตายสัตว์
ไอ้เหี้ยบาดพยักไอ้เหี้ยที่เป็นบ้า
พิษสุนัขบ้า
ไอ้สัตว์
ที่ว่า
late game เดี๋ยวมึงเจอวัคซีนแก้บาดทะยักไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ย
โอ้ยกูเอาอะไรไปสู้
วัคซีนแก้บาดทะยักไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงดูกูเอาอะไรไปสู้
เดี๋ยวรอเลย
สู้ได้อยู่ได้ไอ้เหี้ย
เออ
ทอนกับคาตายาไอ้เหี้ยเอาอะไรไปสู้
อ่ะ วัคซีนแก้บาดทะยักชื่อทรอยทรอยทรอยอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
ไปหนึ่งพันเหี้ย เอาไอ้เหี้ยนี่แม่งแย่งกูคีคีเพี้ยนเนี่ย กระลอกมึงไปคนเดียวได้สัตว์ โคตรไร้ประโยชน์อะไอ้เหี้ย
เขียวเหรอ จะเอาตาเขียวเหรอ
โอ้โหเหี้ยสายเขียวไว้เลย
เมาเลยอ่ะ
เอาสายเอาสายเขียวเฉย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยพ่องตายสัตว์พ่องตายพ่องตาย
มีคนร้องแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ตีมึงตายไอ้เหี้ย
หมาอย่ามาเคหมาอย่ามาข่วนกูหมา
เดี๋ยวมึงเป็นลูก
หมาอย่ามาข่วนกูไอ้สัตว์ มึงมีแค่ฟันไงเหี้ยแล้วมึงสั้นนิดเดียวไอ้เหี้ยยังกล้าอย่ามาข่วนกูอีกไอ้เหี้ย
นี่ค่ะนี่อ่ะ
นี่เหี้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาลูกโม่กรอกปากแม่งเลยไอ้สัตว์
ได้ได้ได้เดี๋ยวรอดู
คิดว่าลุงโม่งเขียวมาก
รอกู ของสองชิ้นกัน
เขียวมากเลย
เดี๋ยวว่าของมึงดีมากเหรอวะมึงก็มา
รับรอง ตูดทั้งตูดทั้งปากมึงอ่ะแหกแน่นอนไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยนั่นเก๋เลย
เวลสี่สักที
ของ iPad ดี
ลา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 
อุ้ยไม่เอาสายเขียวอ่ะ
เราของ
เนี่ยโอ้โหเนี่ยโดนไหมครับ
ไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยโป๊ไอ้เหี้ยไม่
เข้าเลยเกมเหรอ
เราเราของเยอะกว่า
เราของเยอะก่อน
เออเราเต็มก่อนเดี๋ยวเราใส่ดี
เก็บเงินก่อนนะ
โลกโอเคโลก
ไอซีนอน
อุ้ยอุ้ยแรงนะแรงนะ
กูเห็นไอซีนอนออนไลน์
ควยเอากูโดนควยเลยเนี่ยไอ้สัตว์
ไอซีนอนออนไลน์
skill ลอกลอก ตุบเปรี้ยตุบเปรี้ยไอ้สัตว์ ไปไกลๆตัวกูไอ้สัตว์
โบราณค่ะ
พิษสุนัขบ้าไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนหมาอัดตูดไอ้เหี้ย
แล้ว
ไอ้ควายโมโต
แล้วอันนี้มันกำลังใต้ตามึงอ่ะ
ไอ้เวนกูโดนหมาอัดตูดไอ้สัตว์
โดนกันแล้ว
อยากโดนลิงเปล่า
เหี้ย ถ้าเป็นลิงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโดนเอากระบองยัดตูดไอ้เหี้ย
กูกาเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยอาญากูโซโล่ป้อมว่ะมึงโซโล่อลิสไม่ได้ว่ะเหี้ยกระจอกว่ะกระจอกว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้จบแล้วจบแล้ว
อลิสไอ้เหี้ยนี่
ไม่ อย่ามึงอย่ามาตบเด็กสิบสองขวบนะเว้ย เขาแค่แดกกระรอกแต่เขาไม่ได้แดกมึงนะไอ้เหี้ย
รู้ไหมว่าอาญาแม่งอายุสิบหกนะเว้ย
แต่ตั้งใจจะแดกเลย
อาญาอายุสิบหกนะ
ก็กูเปรียบเทียบไอ้สัตว์เจ้าเหี้ยอะไรกับการเปรียบเทียบไอ้เหี้ย
ทำไมอลิสแม่งตัวใหญ่กว่า ไบโอวะเนี่ย
เออ ทำไมมันอ้วนกว่าวะ
มันอ้วนเว้ย
อย่าแดกกระรอกเยอะเกินไอ้เหี้ย แดกกระรอกเยอะเกินไอ้สัตว์
เหี้ยเคยเหี้ยเลย ไม่ไหวแล้วนะ ปล่อยเฮียคีบกันไปเฮียคีบก่อน
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยแล้วไอ้
เฮ้ยเฮียกระรอกมึงตายนะเว้ยไอ้เฮียกูไม่มีร่างตน
จะวิ่งเอาปืนยัดปาก
เฮ้ยมึงโซโล่คิวกระรอกดิเดี๋ยวกูวิ่งออกเลยไอ้เฮียไอ้กระรอกเฮียเนี่ย
อ่าออกโหหอ
องุ่นเคียวมึงตาย
มึง solo queue กระรอกดิไอ้เฮียกูบอกไกลๆกระรอกเลย
มาเลยบอด
เฮ้ยกูขอ solo queue กระรอกได้เปล่า
กระรอกอยู่ตรงอยู่ตรงป่าเว้ยไอ้เฮีย
ลางไม่ดีแล้วนะจ๊ะ
มันวิ่งหนีไปแล้วกระรอกเฮียเนี่ย
เฮ้ยดูมึงดูไอ้โอมดิ
ของเรามีแอนพิฆาตดวงตา
โอ้โห
โคตรแรงไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ กูไม่ออกแม่งแล้วทารอนนี้อ่ะเดี๋ยวกูออกอันนี้ก็ได้
เอ้ย
หลับไปอ่ะหลับไปไอ้เหี้ย
ขาสั้นเกินนี่แกเดินเดิน
ไอเหนือหนึ่งหนึ่งกันไหม
ฮะ
อย่าเคลียร์คีบแล้วกัน
หนึ่งหนึ่งกันไหม
มาดิ
วิธีนักดาบชาลอตเอาไหมอะ
โอเคได้ เอ๊ะเอ๊ะฟิกเกอร์โยกฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยกไอ้เอ้ยกูจะ
จำได้ เจ้าจะมาเทิร์นกับข้างั้นเหรอ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยครับ
ใครวะใครบอกอยากกินหมาวะไอ้เหี้ย
ผมไม่ใช่คนเขมรแล้วครับผมเป็นคนไทย
ใครอยากแดกกระรอกเฮ้ยแต่กระตองไว้สัตว์
สัตว์ปะตองพ่อไง สัตว์ปะตองพ่อไงสัตว์ กูคนพัดตาบองเว้ย กูคนพัดตาบองเว้ย
ทำไมคัตตี้เล่นเป็นแต่ไบโออ่ะ
ฮะ
เอาไว้ก่อน
กูไม่เคยเห็นเล่นตัวอื่นเลยเฮียทำไมวะ
ก็ กูแค่นี้เฉย
เป็นแต่ไบโอไอ้อะ
กูแค่อยากฝึกให้มันโลตัน
เอาเรื่อง
อ่ากูได้แล้วสัตว์ เนี่ยแก้พิษสุนัขบ้ากับแก้บาดทะยักไอ้เนี่ย
เดี๋ยวรอดู
ยินเองฟิกมาหากูเลยเนี่ย
มึงไม่แก้บาดทะยักกันพูดตะกัวกูเลยนะ มึงมีปืนด้วยเหรอ
เฮีย
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู
เฮียมึงมีปืนเนี่ยกูเห็นมึงมีแต่โทรโข่งไอ้สัตว์
มีอะไรโกงอ่ะ
อ่าแก้บาดทะยักด้วยไอ้เหี้ยมึงเจอกูไอ้สัตว์ กูบอกแล้วไอ้เหี้ยแม่งแก้บาดทะยัก
ไอ้หน้าไปไอ้ตีนนี่สัตว์มึงออกไป
ฟาร์มครับ กิ๊ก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  เฮ้ยไอ้เหี้ย
จริง
ขอ solo queue กูขอ solo queue กูขอ solo queue มันดิไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยนี่มันสองสอง
ไอ้เหี้ยทำไมนาไตอะไรกันวะทำไมไม่ต้นเกมไหมอ่ะ
เดี๋ยวกูสร้างห้องสาม
ไอ้เวน
ไอ้ตีนอนหรือเปล่า
กูสาออกแก้บาดทะยักไอ้เหี้ยสุดท้ายบาดทะยักไม่พัฒนา เย็ดไอ้เย็ดโคกไอ้เหี้ย
ลงลง
ไอ้เก้ามึงก็เชิญกูมาดิ
ได้ไอ้ตีนอนเร็ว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 
ไม่สุด
พ่อน้องอยู่ใส
เฮ้ยมึง solo queue ไอ้ลอกน้อยนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งอันตีโคตรไวเลย
ไหนวะยังมึงก็เชิญกูมาดิก็ตีมัน
มึง ทำไมตาเต้อ่ะ skill ไม่กลัวอย่างวะ
เฮ้ยไบโอ มึงไปยิงมาเลยเหี้ย
เฮ้ยมึงอย่ายิงเลยกูหนี ตีนอนลง
เฮ้ยกูอยากอยู่กับน้องไก่
โอ้ล้าง อ่ะก็ได้ก็ได้
มึงออกกันเวททำไมไมโออ่ะ
กด
ก็มึงก็ต้องออกอยู่นี่กันเวทอ่ะ ไม่ออกมึงก็ตายแค่นั้นแหละ
โอ้ยเหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์ลิเลียน่า
เหี้ยหมาเจอกูหมาหมาแกเนี่ยสัตว์เจอกูเย็ดคกไอ้เหี้ยเจอกู เนี่ย
อามาโดโรจิโร่
อาย่ามันโง่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอาย่ามันโง่หนี
ไอ้เหี้ย จู่ๆแม่ง ไอ้ไตไตอะไรวะพอกูฆ่ามึงอ่ะแม่งลงมากด execute เลยไอ้เหี้ย
เหี้ยกูโดนอาลิสต่อยไอ้เหี้ย กูโดนใบด้วยไงตอนตอนแรก นั่นแหละนี่คือของอลิสไอ้เหี้ย จะแรงกว่ากูแล้วอ่ะไอ้สัส
ไอ้ฮีฮี ไอ้อะไรอะอันติ
กูบอกเลยกูบอกมาเลยเหี้ยไอ้นี่บาเล่ไอ้เหี้ย
อ่าอ่าไอ้เหี้ยหมากูโดน ไอ้สัตว์หมากูโดนลุมยิงไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้สัตว์
หนีไปมึงหนีไปกูรับดาบนี้ให้มึงเองเนี่ย
ทำไมเราไม่มี skin เอลสูกินมีแต่เขียวปลอมวะ
เหี้ย เอาอีกเหรอมึงมึงไม่กลัวตาย
คนสติได้ไอเอลสุ
เรื่องของมึง
โอ้ควย
แต่
ควยควยควย
กูล้วงสนุกเลยเนี่ย
คิดดูดิเอาผู้กันมาฟังคนคิดยังไง
โอ้ยเหี้ยกูกะจะเอาคาวบอยสัตว์เอาไม่ได้
เรื่องอะไร
จบเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันไหนจะชนะ
เฮ้ยกูเห็นอะไร
มัน
กูคิดว่ากูคิดว่า
เนี่ย เฮียอะไรวะ
มึงจะชนะได้เว้ย
แนงแนงแนง
อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห สายเขียวไอ้เหี้ยพลังสายเขียวไอ้สัตว์
มึงอ่ะไม่แรงไอ้เหี้ยที่แรงอ่ะคืออลิสไอ้สัส มึงดู
damage อลิสไอ้เหี้ยหกไอ้เหี้ยว่าว ไอ้เหี้ยว่าว
เรียบร้อยฮะ ไอสัตว์มึงไปเข้าแถวเรียนได้แล้ว ไปไปชิวๆ
หวานรำคาญ